สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ ครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ เวลา5 โมงกว่าๆนะครับ ของวันพุธที่ 27 นะครับ คือแอดวิไลเว้านะครับ ช่วง5 โมงแลงนะครับ แอดวิไลอยู่บ้านสวนฝ่ามืดมา แต่ว่าตอนนี้ตกแล้วนะครับ5 โมงกว่าๆตกอย่างหนักพร้อมนะครับ FC เบิ่งน้ำเลยครับ เริ่มไหลหลากแล้วนะครับ ถังแป๊บเดียวเต็มนะครับน้ำ ตรงน้ำใส่ข้าไว้นะครับร่องน้ำใส่ข้าไว้แป๊บเดียวเต็มแล้ว นะครับ บรรยากาศนะครับ คิดว่านะครับ พายุหัวนี่หนักแน่นอนนะครับช่วงแรง ของวันที่ 27 นะครับ สิงหาคม เอาจังไดสำหรับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่ได้รับผลกระทบ นะครับ จากพายุ ที่ คาจิกินะครับ แอดวิไลนึกว่าจะกลับแล้วนะครับอาจจะพ้นไปแล้วนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ตกอย่างหนัก นะครับมื้อนี้กลับมาตกอีกแล้วนะครับ ช่วงแลง ของวันที่ 27 นะครับ วันพุธ อย่างหนักกันเลยครับตอนนี้นะครับน้ำเริ่มไหลหลากลงไปแล้วนะครับ น้ำภายในหมู่บ้านนะครับ ไหลหลากอย่างหนักแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับแอดวิไลนะครับถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิง แล้วก็จะมีตัวเลขแนวทางให้ FC ทางช่องได้ติดตาม นะครับ คือเก่าเหมือนเดิม จะเป็นของสำนักใดนั่นรอติดตามกันนะครับ เอาสาเหตุที่แอดวิไลถ่ายทำภาพบรรยากาศนะครับ ก็อยากให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง ได้เห็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับ การทำคลิป ของแอดวิไลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อยากให้ FC ทางช่องได้เห็นภาพสดๆกันนะครับ อาจารย์ไหนก็เข้าไปติดตามกัน เรื่องของตัวเลขแนวทางจะเป็นของสำนักใดนะครับ รอติดตามกัน ตกแห้งนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบื้องน้ำไหลหลากกันแล้วนะครับ ตอนนี้ คิดว่าหนักเท่ากับมือว่านนี่แน่นอน มือว่านนี่ก็น้ำปลาไหลหลากคือกันนะครับ เอาจังใดคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ บ้านติดในหุบเขาเชิงเขานะครับกับจังใดก็ให้ระมัดระวัง ให้ตลอดปลอดภัยเด้อคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองรักษานะครับ คุณพ่อคุณแม่ ที่มีหมู่บ้านอยู่ในหุบเขา ใกล้ลำห้วยลำคลองลำธารนะครับ ให้ระมัดระวัง ให้ตลอดปลอดภัยจากพายุลูกนี้กันสุขุสุขคนนะครับ ครับหลังจากเบิ่งภาพบรรยากาศพายุก็นำมาช่วงแรงเมื่อวานนี้นะครับแอดวิไลว่าจะทำคลิปต่อเมื่อวานนี้ช่วงแรงบ่ได้ทำนะครับฝนตกหนักนะครับก็เลยบ่ได้เฮ็ด ตัวเลขแนวทางนะครับทำคลิปฝาก FC ทางช่องกัน ถือว่ามาเอาเสาร์ของวันที่28กันเลยนะครับ มาในคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางของอไปตามสูตรนะครับเป็นชุด จะเป็นชุดบนนะครับหลังจากชุดล่างเขาปล่อยไปแล้วนะครับ มือนี้เขามาเอาชุดบนกันนะครับ แนวทางออกไปตามสูตรนะครับ ชุดบน นะครับ ชุดล่างนั้นสรุปไปแล้วนะครับชุดล่าง นะครับ เขาจะมาเริ่มจาก เลขเด่นกันนะครับ เขาเบิ่งจากเลขเด่นกัน นะครับเอาช่วงนี้นะครับ FC คอมเมนต์กันมาพูดคุยกัน เป็นจังไดนะครับพายุ คาจิกินะครับถือว่าถล่มหนักพี่น้องทั้งภาคเหนือได้ รับ ผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับ แถว แม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็แถวอีสานเฮาก็คงจะบ่หนักหนาปานใดนะครับก็คงจะพอ รับสถานการณ์ได้อยู่นะครับเหตุการณ์คงบ่เลวร้ายจนเกินไปนะครับ พื้นที่ เกษตรกรนะครับ ตามแอดวิไลเบิ่งข่าวนะครับแถว หนองคาย นะครับมีการน้ำท่วมให้ข้าวโพดกันน้ำโขงทะลักล้น ท่วม ไร่ข้าวโพดนะครับ ขี้เลี่ยกันเก็บข้าวโพดกันจ้าละวันเลยนะครับ ก็ถือว่า หนักพอสมควรนะครับสถานที่ได้รับผลกระทบ เอาครับพูดคุยทำข่าวสัพเพเฮระกันไปนํนะครับเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันต่อ เริ่มจากเลขเด่นนะครับ งวดนี้นะครับเด่น ออกไปตามสูตร เด่นมาที่5 7 8 9นะครับนี่คือเด่น5 7 8 9นะครับ วิ่ง 7 กับ 9 นะครับ สุดๆก็คือ 7 กับ 9 เอาง่ายๆ เด่นมาที่ 5 7 8 9 เด่นสุดคือ 7 กับ 9 นะครับ นี่คือเป็นชุดบนออกไปตามสูตรนะครับ อ่ะ มีชุด 3 ตัวฝากนะครับ เริ่มจาก นะครับ เขียนตามเลย 8 9 7 ต่อไปครับ 7 8 9 3 8 5 5 8 9 9 8 8 นะครับ ชุด 3 ตัวบน นี่คือออกไปตามสูตร นะครับ เอาชุด 2 ตัวครับ มีแค่ 2 ชุดเท่านั้นนะครับ ก็คือ กลับมาให้พร้อมเลยนะครับ 7 9 9 7 เน้นสุดๆเลยนะครับ นี่คือตัวเลขแนวทางครับของอไปตามสูตร แคปหน้าจอกันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เด่น 5 7 8 9 บนอย่างเดียวนะครับ วิ่ง 7 กับ 9 นะครับ เด่นสุดเลย คือ 7 กับ 9 เลยนะครับ ชุด 3 ตัวครับ 8 7 9ขออภัยครับ 8 9 7 7 8 9 3 8 5 5 8 9 9 8 8 นะครับ ตัวเด่นนะครับชุด 3 ตัวคือ 8 9 7 7 8 9 2 คู่ เด่นสุดก็คือชุด 2 ตัวครับ 7 9 9 7 นะครับ ถือว่าสรุปเลยนะครับ ชุด สรุป วันที่ 28 ครับมื้อนี้ สิงหาคม ครับสรุปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สรุปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แนวทางของอไปตามสูตร นะครับ7997 เน้นๆเลยนะครับอ้าวแคปหน้าจอฝากแชร์ออกไปนะครับ ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำนะครับ ให้กำลังแรงใจอไปตามสูตรด้วยนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณอไปตามสูตรนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลได้นำเสนอ ฝาก FC ทางช่องกัน คลิปนี้จากลากันไปนะครับ คลิปหน้าเป็นของสำนักใดรอติดตามกัน ร่างกายสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน สวัสดีครับ